เอาประโยคห้ามไปใช้ไหมครับเผื่อไปห้ามคนจีน别这样别这样อย่าทำแบบนี้别出去别出去อย่าออกไป别抽烟别抽烟抽烟คือสูบบุหรี่别คืออย่าอย่าสูบบุหรี่ไม่ชัดเจนก็这里不可以抽烟这里不可以抽烟ที่นี่ไม่สามารถสูบบุหรี่ได้ ถ้าเรารู้สึกว่าพูดไปแล้วดูแข็งๆใช่ไหม หลายๆคนที่เป็นคนไทยอาจจะรู้สึกว่าอยากได้คำพูดที่มันดูซอฟต์ขึ้นนะครับ เพราะว่านิสัยคนไทยคือพูดแล้วแบบมีความไพเราะขึ้นนะครับ เราก็เติมคำว่า不好意思不好意思คือขออภัยนะครับ ในทุกๆครั้งที่เราจะขอให้คนจีนหรือคนที่เขาพูดจีนได้ทำอะไรเราก็บอก不好意思เช่น不好意思这里不可以抽烟不好意思这里不可以抽烟ขอขออภัยนะ ตรงเนี้ยไม่สามารถที่จะสูบบุหรี่ได้ อีกอันนึงเผื่อเอาไปใช้นะครับ请不要太大声请不要太大声กรุณานะครับ หรือว่าโปรดเลย <laughs> โปรดอย่าเสียงดังนะครับ หรือว่าเสียงดังเกินไปนะครับ请不要太大声
มีอีกเยอะครับ ใครสนใจก็เข้ามาอยู่ในคอร์สผมได้ สอนกันเดือนหนึ่งเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมง เรียนกันจริงๆ สอง ชั่วโมงเต็มๆนะครับ ต่อครั้ง โอ้โห เกือบ ยี่สิบ ชั่วโมงคุณเรียนไปได้เต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าสมัครครั้งเดียวอยู่ในคอร์สผมเนี่ยได้ตลอดชีพเลย เรียนกันเอาง่ายอยากจะถามถามได้ อยากจะรู้อะไรถามนอกนอกบทเรียนได้ด้วยครับ ไม่ได้บังคับว่าคุณต้องฟังผมอย่างเดียว ใครที่กำลังหาคอร์สเรียนที่เน้นการสอนแล้วก็มีการตอบโต้แบบนี้ แล้วก็ได้สื่อสารภาษาจีนกับคนจีน และก็เพื่อนๆที่เขาสามารถพูดจีนได้จริงๆนะครับ เข้ามาอยู่ในเป็นครอบครัวเดียวกัน หรือว่าเป็นสังคมเดียวกันในการเรียนภาษาจีนพัฒนาไปด้วยกันครับ ใครสนใจกดที่หน้าโปรไฟล์ครับ จะมีช่องทางการติดต่อแบบนี้ กดแล้วก็ทักเข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวผมรอส่งรายละเอียด และก็ราคาดีๆให้กับคุณครับ